ปังปองก็มา
เรียกพี่นะ
เรียกพี่เลยนะ
อูไก่
แล้ววันนี้ฮะ
ต้มตุ๋นไก่
วิชาทหารคุณผู้ชม
บ้าน
พอเจอแม่ทัพ
สูตรอีสานบ้านนา
ยกอกฮึบอย่างนี้เลย
สูตร ผู้พัน ไทบ้านอีสานบ้านเฮา
หมดเลยฮะ เหมือนกับเดินตรวจ
รับรองแซ่บ
สนามเลยนะ
ตำตะไคร้ กระเทียม หอม พริกแห้ง พริกดิบ ใส่น้ำปลา เกลือลงไป ใบตะไคร้ม้วนลง น้ำตาลนิดๆ เหยาะเข้าไป ผงชูรสบ่ต้อง แซ่บอยู่แล้วฝีมือ คอยสักครู่ ต้มไปสักชั่วโมงครึ่ง เอาเปื่อยๆ ร่อนกระดูกเลย จูฟืนเข้าไป
คุณผู้ชมคะ สีหน้า
ปั๊บ
มากเลยนะ จริงๆ แล้ว
ปิดฝา
ขอถ่ายรูปอีก น้องๆ ทุกคนต้องรู้สึกว่าเป็นเกียรติมาก
รออีก 1 ชั่วโมง ลืมใส่เลือด เอาเทเลือดลงไป ปั๊บ ปิดฝา โน่นเสียงแม่ทัพกุ้งกำลัง เด็กน้อยต้อนรับแม่ทัพกุ้ง เบิ่งข่าวไปนำ
สหต้องล้อมขนาดเนี้ย ปกติแม่ทัพ
อ้าว เบิ่งข่าวไปนำ เออ แม่ทัพกุ้งมา เบิ่งข่าวไปนำ โอ้โห อ้าว ผอ. ก็มาเว้ย นี่ มาแล้ว แม่ทัพขวัญใจประชาชน พลโทบุญสิน พาดกลาง เบิ่งข่าวไปนำพี่น้อง เดี๋ยวต้มไก่ก็สุก โอ้ เป็ดก็ได้ โอ้ เป็ดก็หิวข้าวแล้ว เอ้า เป็ด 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 เป็ด
ปกติแม่ทัพเดินอาดๆ ไม่มีใครกล้ายุ่งเลยนะคะ
โอ้ ใกล้จะสุกแล้ว พู้น ตะเว็นส่องฟ้าแล้ว พู้น ผู้หนึ่งตักข้าวถ่าแล้วเด้อพี่น้อง อ้าว คอยอีกสักครู่ อู้ ตาแซ่บคักพู้นนะ น้ำมันขึ้น มันไก่บ้านแซ่บขนาดนี้นะ สามโตกินข้าวแลงแล้ว จะเคลียร์ อิ่มแล้ว เป็ดไก่กินข้าวกินน้ำเบิดแล้ว ค่ำมาแลงมา อ้าว สุกแล้ว ตักเสิร์ฟ อู้ พู้นน่ะ